พี่สถาบอกแล้ว
ลงเครื่องบินป่ะพี่
ไม่
ปูเรือพี่
ได้รับปากนะ
เออเครื่องบินเลยก็ได้พี่
เรือ
วิ่งไปทางเขาใหญ่เอาเลยไหม
เออ
เราจะมาหาหรอ
เขาลงหมดแล้วมั้งลงเครื่องบินอ่ะ
ยังยังพี่มันบินเลยไปเขาใหญ่กัน
มาตรงสะพานเนี่ยมา
นี่ไงมาแล้วตัว
มาตรงสะพานเนี่ยพี่มาตรงสะพานนี้
มีตัวหนึ่ง
จะมาเที่ยวเขาใหญ่ไม่บอก
ตัวหนึ่งพี่
อย่าย้องพี่อย่าย้องโอ้โหมันลงก่อนเราอีก
นี่นี่นี่มาตรงสะพานนี้พี่
เอ๊ะมัน
ไอ้ตรงกลางมีตัวหนึ่ง
มันลงแล้วน่ะ
โกดังหนึ่งตัว
พี่นั้น
พี่พี่
พี่นั้นเดี๋ยวเดี๋ยวได้
เรา เรา
โอ้ยอยู่ข้าง
เราไม่บวกเราไม่บวก
อยู่ข้างศาลอีกตัวนึง
ลงฝั่งนู้นตัวหนึ่ง
ตรง
มีตัวเดียวเอง
น้ำอ่ะ
ตัวเดียวน่าจะมาเสบียง
พี่มันมัน มันจะเริ่มจากตัวเดียวแล้วแหละถ้าเราเก็บของไม่ทัน
ใช่
มานี่เดี๋ยวเราขึ้นขอบเขาใหญ่พี่เราไม่บวกปล่อยมันบวกไป เก็บของแล้วมาเลย
ตามไปเนี่ย
ปืนไม่มี
ใช่ปัญหาคือตรงนั้นแหละ
ได้ตะกาก็บอก ตามไปก่อน
พี่ตรงนี้สะดวกดี
ระวังนะพี่แบงค์
ที่สามมี ลูกซอง
ที่มันลงมาตรงกระดังตรงที่อีกตัวนึง
พี่มาฟาร์มแถวนี้เถอะพี่มา เฮ้ยตรงนี้มีตัววะ
โอ้ย มีป่ะพี่
ขอสกขอสกาได้ไหม
ถ้ามีหนีมาริม
มีตัว
เอาเลยพี่
น้ำเลย ริมน้ำไม่มีคนอยู่
มีตั้งหลายอัน
ไปไปหาเพื่อนดีกว่า
นะพี่เดี๋ยวแตกครับ
น้ำแตก
เฮ้ยนั้นโอ้โห แกก็ โหดร้ายไปแล้ว
ไม่พี่มันไม่มันไม่มีปืนพี่ต้องรีบก่อนผมว่าเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนมันก็มาละ
อะไรอ่ะ
มาพี่หนีมานี่
โกดังมียา โอ้ยลืมเปลี่ยนตัวนี่หว่า บอบเอ้ย
ไปริมน้ำได้นะพี่ไปเล่นไม่มีคนลง
พี่สากระเป๋าสามพี่สา
ไม่เอาอ่ะมีแล้วเหรอ
ของกระเป๋าหนึ่งก็พอแล้ว
เอ๊ กะแท้คนอื่นเขาแบกให้นะ
ผม ให้เขาแบกสิ
ผมรู้แผนการแกพี่แบงค์
<laughs> ฮ่า
โหพี่นันมาฟังคุณโต
อ๋อ ให้แบกของไปให้ใช่ไหม
ยังยังผมยังไม่ได้ฟาร์มแถวนี้มีแถวป้อมมันยังไม่ได้ขึ้นกันเลยพี่ แต่
เอาแสดงว่ามีคนมาเอา
แต่ป้อม ป้อมหัวมุมกับแอนนั้นนะขึ้นแล้ว ข้างบนข้างบนไม่ต้องขึ้นนะพี่ไม่มีอะไร
เกลือ
ตรงนี้มี เอ เค ตรงนี้มีลูกซองซองของเก่า ป้อมนี้
เอามาผมขอ ปืนชาร์จไม่มีมีแต่ปืนลูกซองสั้น
ลูกซองอยู่ข้างบนป้อมพี่
เข้าไปเอาอะไรไปเอาปืน ปืนพกเหรอ
กระเป๋าหนึ่งอยู่นี่
ผมได้เกาะสามหมวกสามก็
โอ้โหหมวกสามไปเหรอ
ยังไงสุดยอดพี่คนแบกมาแล้วคนแบก
แทบเลย พลาดเลย พลาดอย่างแรง
เดี๋ยวดูก่อน
เฮ้ยกระทะโอ้โหโคตรเลย
โอเค ตรงนี้มีลูกซองพี่ซองเก่าซองเก่ากับลูกปืนใครเอาลูกปืนซองมานี่เลย
ในเกาะสอง มีที่สุดละเกาะสองนี่พี่มากลาง
ไปไป ครับเกาะสามได้ได้เกาะสามแล้วพี่หาหมวกอยู่ เดี๋ยว
แบงค์เนี่ยมาเอาเนี่ยภาษาก็ได้
เดี๋ยวไปเขาใหญ่กัน
อะไรพี่มีอะไร
สองสองไม่เกาะสอง
เกาะสองเกาะสองบนสะพาน พยายามอย่าชาร์จนะพี่เพื่อเจอโปรแล้วเราชักไม่ทัน
ครับ
ที่ที่ไม่ให้บวกไม่ใช่ว่ากลัวโปร
โปรล็อกหัวโปรล็อกหัว
โอ้โหมันนัดเดียวตายแล้วนะผมโดนมา <laughs> สองปึ้งเอาแล้วตายสนิท มันใช้แค่พีเก้าศูนย์เอง
ไปพี่สารหนีไปหาพวกพี่นันก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวแจก
ไอ เอ็ม พี เก้าศูนย์ถ้ามันแต่งดีๆมันก็ยิงดีอยู่นะ
ยิงดียิงดี
ครบครบ ครบ
ปืนไหนครับพี่
เก้าศูนย์อ่ะ แม่ทัพจีนยิงโคตรดีอ่ะ
อ๋อใช่ใช่
ปืนอะไรนะ
พี่จะ
เอ็ม พี เก้า
จะลงหาอาวุธอะไรอีกไหม ถ้าลงก็ลงไปด้วยกัน โอ้วงทำไมไปทางนู้นนะ เราต้องวิ่งทางริมน้ำ
เจอไวไลอีกแล้ววะ
อีไวไลท์โหดไป เอ๊ะเราต้องไปทางนู้นดิพี่ ไปทางสนามบินนะดิใช่ป่ะ
ย้อนกลับพี่ย้อนกลับ
วงไปนู่นนะ
พี่จะไปทางมิบาเลยนี่
วงอยู่
จะไปซ่อน
มีมาไหมเนี่ยเอ้ยมีมาไม่เยอะกว่าพี่ไปแถวไอ้นี่ดีกว่า
อันตะ ริมน้ำเหรอ
เลาะลงเก็บเครื่องบินมาพี่
ไอ้วิ่งแข่งกันวะเหรอวิ่งแข่งกันเปล่าวิ่งแข่งกันเปล่า
อ่ะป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 ะเพื่อเก็บของได้ เออผมลืมเอา
วิ่งเลาะไปลง
ตามมาแล้วนะ
เคลลี่มา
เฮ้ยวิ่งเร็วจังวะโกงวะเนี่ย
ใครเจอหมวกตรงไหนบอกด้วยเด้อ
เอาดิเอาดิ
อ๋อ
หมวกหนึ่งก็ได้
โอ้โห ตกเขาตายนะพี่ <laughs>
เมบีลอยร้าย
กองไฟผมใช้ได้ละเดี๋ยว จะใช้ทันไหมเนี่ย
ได้ยินเสียงเพลงไหมพี่
ได้ยินพี่กำลังคึกคืนแต่ว่าไม่ไม่ รับได้รับได้มันไม่ได้แรง
ไม่หนักหู เพราะผมเดินหนีออก
ทำอะไรเมาเหรอ
เอ็นตีพี่ใครทำภารกิจอยู่เปล่า
ไม่มีพี่ไม่มีครบหมดแล้ว
มีรถมารถมารถมา
ไอ้นั่น
ไอ้รถมา
ระวัง
ขอบเอ้ยครับไปนู่นเลย
มันต้องมาอีกแน่
อยากจะโดนยิงก็
ไปแล้วเหรอ
พี่เราไปขึ้นหลังคาลงนู้นไหม จะตายไปเนี่ย เหลือแต่เราไปริมน้ำ ล้อริม
มันขับรถไปไหนแล้วอ่ะ
ต้นไปลบหอยกาแล้วพี่
พี่พี่เราเราไปแค่ตรงฝั่งลิซิกริมน้ำดีกว่า เราไม่ต้องไปประชิดหอนาฬิกา
มันเห็นพี่วิ่งกันไหมเนี่ย
เห็น
เห็น
เต็มเต็ม
แสดงว่ากู
มันมาตัวเดียวหรือเปล่า
มันมาตัวเดียว
น่าจะสองตัว หรือเปล่า ยาครับ
โอ้ไม่มี เอ็ม พี สี่ ศูนย์ โอเคอยู่บ้านนี้ก็ได้พี่
มีกระเป๋าสองอยู่ข้างในด้วย
โอ้โอเค เป๋าสองในนี้พี่
คนไม่ลงนะพี่
บ้านนี้ไม่มีคนโอเค
เรารอวงบีบก่อน
ใครเราวงบีบรอในบ้านนี้ก่อนกันได้พี่อ๋อไม่ได้เว้ยในบ้านอยู่ไหน
ไม่ได้พี่ โอ้ยหนาวเลย
หนาวเริ่มเย็นแล้วพี่
ขนลุกหมดเลยเนี่ย รอดูกันวงไว้ไหน ถ้าไปแบงค์ถ้าตานั้นที่ถ้าพี่ไม่แตกก่อนนะผมเหมือนได้ที่หนึ่ง
ที่ไหน
ตาที่เล่นล่าสุดเนี่ยที่เราบวกกันเนี่ย ได้ที่ได้ที่สองเนี่ย
พี่วงถัดไปเราเราไปเราไปอยู่ตรงตรงริมน้ำนี่ตรงนี้ดีมั้ย
ไปเลยรีบวิ่งเลยเดี๋ยวแม่งมากันลุมมากัน
ใช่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 เราไปอยู่ในในในบ้านในนี้ดีกว่า
บ้านใหญ่เหรอ
บ้านริมน้ำอ่ะพี่ตรงริมน้ำ บ้านใหญ่มันจะมีคนมาปะล่ะ เราเข้าบ้านเล็กนี่ก็ได้พี่
เดี๋ยวมันมี มันมีมาแน่นะพี่
บ้านริมน้ำมันมันมันรู้สึกมันโล่งไปนะ
มันจะออกไม่ได้ดิริมน้ำ
เออพี่พี่ เอาบ้านเล็กนี่ก็ได้พี่
บอกหนึ่งพี่นัน
อุ้ยหมวกหนึ่งก็ดี โอเคได้ละ มีใครยังไม่มียาไหม
มีแล้วพี่กล่องหนึ่ง
ผมต้องการตะโขบ
เนี่ยเราอยู่เราอยู่บ้านฝั่งตรงตรงนี้ก็ได้พี่ อ๋อหมวกสองอยู่นี่ very good
อาครับ
เนี่ยพี่เราอยู่บ้านนี้ก่อนก็ได้พี่
รถมารถมา
นี่นี่
ระวังด้วยระวังด้วย
เนี่ยอยู่ตรงนี้ก็ได้ ตรงนั้นก็ได้พี่บอก
โอ้ผมไม่มีเลย
เกาะตรงนี้มีเกาะหนึ่งตรงเนี้ยพี่ เกาะหนึ่งในบ้านไม้เนี่ยมี
ก็ไม่มีอะไรวิ่งผ่าน
นี่ไงเกาะหนึ่ง
เอ้ยเมื่อกี้พี่ได้บอกได้เกาะสามแล้วไม่ใช่เหรอ
วิ่งผ่านเกาะสอง อืม
นี่มาเอาเอาเกาะหนึ่งไหมอ่ะไม่เอาเกาะสอง
เกาะหนึ่งเกาะหนึ่งบ้านนี้มีพี่พี่มาได้นะ
มากับผมก็ได้พี่เกาะ
นี่ไง
เกาะผมก็ได้
อ้าว
เออเดินตามผมนะไม่ใช่เอาเกาะผมไปนะ
เอ๊ะเดี๋ยวเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองอยู่นอกวงป่ะ ต้องต้องต้องเข้าไปในวงอีกหน่อยอะพี่
พี่เข้าอีกเข้าวงอีกเข้าวงอีกแบงค์เข้าวงอีก
พอดีพอดีพอดี
เหรอ
ไม่ได้นะ
โอเคโอเค
สิบห้าตัว ไอ้วอมีกันยัง
ไอวอลมีเอ้ยไม่ไม่มีไม่มี
ยังไม่มีอะไรสักอย่างเลย
พี่แบงค์เอ้ยพี่พี่พี่นันมาผมก็เลยอยู่ใกล้
ผมใช้ไม่เป็นหรอกพี่
อืม กดงั้นเนี่ย
พี่เกาะหนึ่งอยู่บ้านเนี้ยพี่
ก็ไม่พอดีหรอก น่าจะกินนิดนึงอ่ะ
เนี่ยก็ พี่เกาะอยู่ในบ้าน
ว่าพี่นันมาแบ่ง
เนี่ยเกาะหนึ่งอยู่ในบ้านพี่
คอมาเนี่ย
พอดีไหม
ครับลูกเดียวพอพี่ลูกลูกเดียวพอ
เดี๋ยววงอยู่ตรงเราอีก
เอาพี่โถย่างไก่พอดีเลยกะเรียก <laughs> พี่ไปนู่นแล้วเหรอ
ผมเต็มหมดแล้ว
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวผมย่างให้แกอีกอันหนึ่งอ่ะ
ไม่เดี๋ยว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 ผมเต็มแล้วผมเต็มแล้ว กะจะย่างให้พี่ให้เต็ม
เต็มแล้ว เออผมเต็มหมดแล้ว
โอ้ยพี่งานนี้เราจะอยู่บ้านล่างหรือบ้านบนดิ
เนี่ยข้างล่างวะเนี่ย
เดี๋ยวสิบแปดตัวเองอะ ตั้งสิบแปดตัวดิวงขนาดนี้ อยู่บ้านล่างนี้ก่อน
มันใหญ่ก็ได้วะ
ไม่ไม่บ้านใหญ่คนเยอะพี่ให้มันยิงกันเราอยู่บ้านนี้ อย่าให้มันเห็นตรงหน้าต่างนะพี่ อยู่อ่าสองคนต่อบ้านนะสองคนต่อบ้านสองคนต่อบ้าน
ไม่ลงมาแล้วไง
ไปไปพี่ไปเฮ้ยคนลงมาแล้วพี่
สองคน
มาหาผมเนี่ย
วันนี้ลงมาแล้ว
เอาดีรออะไรล่ะ
กี่ตัวพี่
ไปหาพี่แล้วนะ
พี่ เฮ้ยขอเห็นตัว
คือกระท่อมหลังนั่นแหละ
มันไปแล้วนะ
เดี๋ยวเราต้องไปแล้วแหละ
เนี่ยอยู่ บ้านเอ็นเนี่ย
พี่มาอยู่กระท่อมหลังเนี้ย
กี่ตัวพี่
ต้องมาแล้วล่ะ
พี่แบงค์เข้า เข้ามาช้าเลย
ตัวเดียวตัวเดียว
ตัวเดียวเอาเลย
แม่งเกาะอะไรวะ
มาแล้วมาแล้ว
แบงค์เข้าเลย ได้ไหม
ไม่ได้พี่ เกือบเกือบเกือบ
หนีก่อนเนี่ยเดี๋ยวโดนเอ็มเจ็ดเก้า
อุ้ย
โอ้ย
ข้างบนพี่ข้างบน
ของบอลมันยิงกัน
พี่สาระวัง
โอ้ยโดนแล้ว
เดี๋ยวนะพี่โอเคเลือดเต็มละ
โดนแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องลงมาพี่เดี๋ยวมันต้องลงมา
โอ้ยแม่งยิงแม่นจังวะ
แตกแล้วแตกแล้วทุบเลยพี่ทุบเลยขวาทุบเลย
อยู่ไหน
หาปืนชาร์จแล้วลูกปืนหมด
พี่ไปบ้านไปบ้านล่างอันนู้นบ้านล่างอันนู้นตรงไปอีกตรงไปอีก
ลงก่อนพี่
เข้าบ้านให้ได้กันเราจะได้ไอ้นี่
นี่ยาเพียบเลยเนี่ย
ได้สี่กล่องแล้ว
ตัว หกตัว
สิบตัวโอเคพี่บวกแล้ว บวกน้อยบวกมาก
โอ้ยผมโอ้โหเราเหลือระดับสี่ตัว แหมพี่นั้นแกจะหวังแค่นี้เหรอ
ต้องที่หนึ่งเลยใช่ไหม
<laughs>
ตัวที่หนึ่งเลยพี่
เอาแค่บวกก็ได้พี่
ที่
พี่อยู่นอกวงกันนะระวังนะ พี่ไปประชิดบ้าน
ถ้าเล่น ถ้าเล่นกับผมพี่แบงค์ไงก็ไม่ต้องกลัวเราจะลบอ่ะ
อือหือ
แล้วก็พี่บอลอีกคนนึง
ระเบิดไผ่ ไผ่มา โอเคเห็นแล้ว
ยิงกันแล้ว
ข้างบนนู่น
ให้มันยิงให้มันยิงกันไปให้มันยิงกันไป เดี๋ยววงมันต้องบีบโอเค
ไปพี่ขึ้นก่อนได้เปรียบ
ไป
ตัววิ่งอยู่เนี่ย
ตรงไหนพี่บอกด้วย
ไอวอล
อ๋อไอวอลเหรอตรงไอวอลป่ะ
ตรงไอวอลมี ไอวอลตรงนู้นอะ
โอ้เนี่ย
เห็นอยู่ตรงไอวอล
โอ้ยผมจะล้ม
อุ้ย
อยู่หลังไอวอลอยู่หลังไอวอลตัวเดียวพี่อัดเลย
เดี๋ยวตัวหนึ่ง
โอเคสุดยอด
สวย
ขออะไร
สามสิบห้าพี่
โอ้โห
ห้าสิบ
เกาะยี่สิบสี่คิว
ห้าสิบสี่พี่ยศสูง